ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเรียกว่าบ้านพงสตือนะครับเป็นพื้นที่ที่ผมจะมาติดตามงานการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับเป็นการติดตามผลงานวิจัยนะครับเป็นการสาธิตให้เห็นเป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง มีผลต่อพืชอย่างไรบ้างนะครับอย่างในเคสนี้เนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของ การต้านภัยแล้งนะครับซึ่ง เห็นได้ชัดเจนมากนะครับว่าอากาศแถวนี้เนี่ยร้อนจัดแล้งจัดจะเห็นทางซ้ายมือนะครับถ้าเกิดว่าน้องตีแพนกล้องไปจะเห็นแปลงอยู่ข้างๆกันเนี่ยทางซ้ายมือผมเนี่ย จะอยู่ในสภาพที่เรียกว่า ย่ำแย่เลยนะครับคือผลผลิตไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับก็จะเป็น ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับไม่มีสารอื่นเจือปนนะครับ กำลังจะบ่งบอกถึงอะไรครับ ทำให้ต้นพืชสามารถสร้างเซลล์สู้ภัยแล้งได้นะครับจะสังเกตจาก ใบนะครับที่มีมวลมีความเขียวมีความสดชื่นลำต้นที่ยังมีความอวบอิ่มใหญ่นะครับซึ่งสามารถที่จะเลี้ยงฝักถ้าฝักผสมเสร็จเรียบร้อยเลี้ยงฝักเพื่อให้มีคุณภาพได้ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่า รู้สึกยังไงนะครับกับแปลงตัวเองที่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วเนี่ยได้เป็นผลงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวพบกัน ครับอยู่ข้างๆผมนะครับเจ้าของไร่ข้าวโพดนะครับพี่เกตสวัสดีครับพี่เกต
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงครับผลงานที่เห็นอยู่เนี่ยอันดับแรกนี่คือการต้านภัยร้อนเห็นได้ชัดเจนเลยเป็นไง
ชัดเจนดีค่ะ แต่ตอนแรกก็ใจห่อเหี่ยว เพราะว่า ตั้งแต่ฉีด ฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่ใบยังเขียวอยู่ค่ะ ทำให้มั่นใจได้ว่าเรายังพอมีหวัง
ต้องมีหวังนะครับก็ค่อนข้างนี้เขาหมดหวังแล้วนะครับทางนั้นแต่ของพี่เกตเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และลำต้นก็อวบอิ่มอยู่แบบนี้นะครับแน่นอนต้องมีผลผลิตแน่แต่เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันว่า
ใช่
เจอภัยแล้งแล้วเนี่ยผลผลิตจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เบื้องต้นที่เห็นอยู่เลยนะครับศักยภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยการต้านภัยแล้งเนี่ยเห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ
เปรียบเทียบอยู่ใกล้กันเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าทางนี้ยังมีน้ำมีความเขียวอยู่ยังมีความอวบอิ่มของต้นลำต้นเห็นได้ชัดทางนี้ลำต้นเล็กน้อยมากเลยแล้วก็แห้งแล้งนะครับ
ค่ะไอ เดือนหนึ่ง ฝนตกลงมาหนึ่งครั้ง ทำให้แบบใจ ห่อเหี่ยวแบบนี้เราได้ฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งแล้วมันทำให้เขียวเขียวแล้วใบยังไอ้ต้นยังแข็งแรงอยู่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะมันมันไม่หัก ที่ที่โดนแรงหนักๆเข้า
อืม
เราเราดูแปลงข้างๆได้เลยมันผิดกันคนละแบบ
อืมใช่ครับ
เพราะว่าอีกแปลงหนึ่งเขาไม่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อันนี้เรามั่นใจได้เต็มปากเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ใช่ครับนี่เห็นผลงานเห็นเป็นประจักษ์นะครับเราจะติดตามผลงานของพี่เกตจนกระทั่งเก็บเกี่ยวเหมือนลักษณะของมันสำปะหลังที่เราทำผ่านมาแล้วเห็นผลเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเอ่อ
ใช่ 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 ใช่ค่ะ
ข้าวโพดนะครับ
แต่เราต้องดูผลผลิตอีกทีนึง เพราะว่า ข้าวโพดแล้งมันมันช่วงออกดอกอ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 อกฝักพอดี
อืม
แต่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งไป มันทำให้ใบใบไม่แห้ง ใบไม่แบบเฉามาก ทำให้ใบเขียวแล้วก็ต้นแข็งแรงไม่ไม่ไม่พับเหมือนคนอื่นเขาอะ
อืม วันนี้ก็ติดตามผลและจะให้เห็นว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยมีประสิทธิภาพจริง ยืนยันอีกครั้งพี่เกตไม่ใช้อย่างอื่น
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นค่ะ พูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตอนแรกถอดใจแล้วคือว่าโดนแล้ง คือว่าดูแปลงข้างๆได้ผลผลิตไอ เราปลูกเหมือนกัน แต่แปลงของเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็แปลงข้างๆเขาไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ค่ะ อ่าโอกาสข้างหน้าอาจจะแนะนำให้เขาใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพราะว่าให้เขาเห็นเห็นแปลงของเราว่าเราใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วผลมันออกมาแบบนี้
อืมครับ
ใบยังเขียวต้นยังแข็งแรงอยู่
ครับ ก็เดี๋ยวจะทำการดูแลให้พี่เกตคือเดี๋ยวจะบินโดรนด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำทำการติดตามผลอย่างดีเพื่อให้ได้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่น ส่วนพี่เกตมั่นใจจากผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อยู่แล้ว ก็จะมานำเสนอแล้วก็เป็น กรณีศึกษาเป็นเคสศึกษากันว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เนี่ยนอกจากทำให้เขาต้านภัยแล้งได้แล้วเนี่ยที่พี่เกตว่ามันไม่พับไม่ล้มเนี่ยคือทำให้เซลล์เขามีความแข็งแรงมีความเหนียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือจะเป็นอย่างที่พี่เกต ลมพัดไปเนี่ยเขาก็ไม่หัก
ใช่ค่ะ
แต่ทางนี้ปุ๊บ มีมีมีอาการที่เสียทรงไปแล้วก็มีแห้งมีแห้งแล้วก็มีหักไปอย่างเห็นเห็นนะฮะ อ่ามีมีหักไปบ้าง เพราะว่ามันด้วยความที่เขามีความกรอบไม่มีน้ำโอเคครับ เดี๋ยวเราจากนี้เราไปติดตามดูผลงานกันต่อไปครับ ครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณลุงที่เป็นเจ้าของ ไร่นะครับ มีหลายอย่างมากแต่วันนี้คุณลุงมาดูในไร่ข้าวโพดของตัวเองนะครับ ของลูกชาย คุณลุงที่นั่งข้างผมเนี่ยคุณลุงขวัญเชษฐ์ครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณลุงครับ เอ่อ ได้เคยใช้ผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งของดรกรไปแล้วนะครับ คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วเนี่ย มีความคิดยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ได้ใช้ไปบ้าง
คือเห็นเห็นที่เขาทำมา ที่เขาไปใช้มาคือมันได้ผลผลิตเนาะที่ทำที่ฉีดกับมันเนี่ยเนาะ
ครับ
เออแล้วทีนี้ก็เลยมาลองกับ กับพืชสองอย่างคือเมื่อ เมื่อมาลงข้าวโพด
ครับ
อ่า ก็ลองดูว่ามันจะทนแล้ง ไหม อ่าที่จริงมันก็ดีและอีกอย่างหนึ่งถ้าฝนดีมันก็มันจะได้เพิ่มแต่มันก็ทนแล้งอยู่แล้วแหละเนาะ
ครับ
พูดถึงอะนะ
อืม
อืม ไอ อาร์ ดี
อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งครับ
อะไรนะ อาร์ดี สองห้าห้าหนึ่งนี่คือมันทำให้เขียวทน
ครับ
และลดต้นทุน
อืมที่ที่ที่รู้สึกได้เลยนะครับสัมผัสได้เลยคือ
อ่า อ่าครับ
คือไอ้เขียวทนของความหมายของลุงนี่ก็คือเขาสู้ภัยแล้งได้
สู้ไปแรงได้ใช่กับกับภาวะเนี่ยตอนเนี้ยภาวะโลกร้อนเนี่ยเนาะอ่าเนี่ยของเขานี่คือ
ครับ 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 เห็นเห็นเห็นเป็นรูปธรรมเพราะว่าแปลงที่ไม่ใช้
มันทน
ก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
อ่า ใช่
ในในข้างในที่เป็นของคุณลุงกับของลูกชายอะไรเนี่ยคือแปลงข้างๆที่ก็ไม่ใช้ข้างในไม่ใช้นี่ก็คือไม่เหมือนของเรา
ใช่ไม่เหมือนของเรา
ของเขาจะแห้งแล้ง
อ่าใช่ของเขาของเรานี่ยังเขียวอยู่
เขียวอยู่
ตอนนี้ตอนนี้ยังเขียวยังยังได้อยู่
ครับ ครับ
ถือว่า
อืม
ทนทนแรงอยู่ ทนแรงมากๆเลยตอนเนี้ยนะ
ครับ
อ่า
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติเป็นประสิทธิภาพของสารเสริมประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือทำให้สู้ภัยแล้งได้และเขาก็ยังสร้างเซลล์พืชให้มีความแข็งแรงอีก
ใช่ ครับ
อย่างอย่างคุณลุงบอกว่า ทำให้ลำต้นเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์คือโต
ใช่
โตแล้วก็ใบใหญ่
อ่า ใช่
อ่าใบใหญ่ใบเขียวก็คือใบนี้ก็เป็นตัวสร้างอาหารเนาะครับอืม
อืม แล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันจะทนหนอนด้วยข้าวโพดอ่าเพราะว่าเพราะว่าใบมันใหญ่เนาะมันมันเหมือนจะ
ทนหนอนอืม
ใบมันใหญ่มันโตอ่ะมันมัน
หนอนจะกินก็กินไปแล้วก็คือเหลือเหลือที่พื้นที่ปรุงอาหารอีกเยอะว่างั้น
อ่าใช่แต่ ใช่ใช่มันก็ยัง
ก็คือคุณลุงขวัญเชษฐ์ ยืนยันว่าสารนี้ไม่ใช่สารพิษเป็นสารปลอดภัยถูกไหมครับ เพราะว่ามีหนอนกินได้ แต่ว่าด้วยมวลหรือปริมาณของใบเนี่ยเขาเยอะ
ใช่ ครับ
ก็กินก็กินไปมีเยอะไงออกมาทดแทนกันได้ถูกไหมครับอืมก็เลยไม่มีผลกับที่เขาจะสามารถสร้างต้นหรือสร้างผลผลิตให้ให้เติบเติบโตได้เนาะ
ครับผมอ่า ครับ
ครับ
อืม
นี่ก็นี่ก็เป็นครับอีกหนึ่งนะครับบุคคลซึ่งก็ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง แล้วก็เป็นประจักษ์พยานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามงานของท่านอื่นต่อ แล้วก็จะได้มาดูแลคุณลุงอีกนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยววันที่ผมจะเข้ามาหาคุณลุงอีกรอบหนึ่งก็อยากจะพูดคุยกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปลาท่านผู้ชมไปด้วยกันยังอยู่ในช่องท่านดรกรสุขเกษมนะครับนี่
ครับผม
ครับวันนี้เราลาด้วยกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับลาคุณลุงด้วยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผม เลยแหละของผมอะนะของผมอยู่โซนโน้นหมดเลยอ่ะ
ได้เลย ใช่ ครับจังหวะได้เลย
อ่า ได้เลยแหละ
รอเรื่องที่โซ
ใช่ข้าวโพดเนี่ยชี้ดวงเลยแหละ
แต่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็มีความหวังในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าเขายังรอยังรอได้แต่อย่างนั้นคือรอไม่ได้แล้ว
อ่า อ่าอย่าง นั้นนะ เราไม่ได้แล้วไอ้นั้นนะคือ
รอ หนูทำไมไม่เอาเข้าเข้ารถ
เดี๋ยวรถ
เมืองไทย นั้นมีขอ งดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี